ร้อน
มาดูคนขยัน
ร้อนมากเหงื่อเต็มเลย
เฝ้าแม่เหรอไอตัวเล็ก
มาเลย อุ้ยมาหมด
โอ้ยมานอนเฝ้าแม่เหรอเงี้ย โอ้โหชิลจริงๆว่ะ มีมีคนอ้อนอยากจากไปไหนนะ
<laughs> อยากกินไอติมเซเว่นร้อน
ทำอะไรมาร้อน
ถอนยาก
โอเค อนุมัติ
โอเค